ครับต่อไปเราก็จะมารู้จัก วงจรใหม่อีกวงจรหนึ่งนะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ เนื่องจากตัวนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ย เสียบแจ็คปุ๊บ เล่นเลยนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้นนะฮะทีนี้ถามว่าจะปรับดังเบายังไงใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีการเพิ่มอีกตัวหนึ่งเข้ามา ก็คือเพิ่มตัว volume นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงวงจรเนี่ย ผมขออธิบายเกี่ยวกับเรื่อง volume ให้ทุกคนเข้าใจก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วนะฮะที่เราเรียกกัน volume เนี่ยมันไม่ถูกนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยไอตัวนี้มันก็ใช้เป็นโทนเหมือนกัน ทีนี้ไปเรียก volume กับโทนเนี่ยมันทีมันจะยิ่งสับสนนะครับ เพราะนั้นผมขอทำความเข้าใจกับชื่อของมันจริงๆนะฮะ ชื่อของมันจริงๆคือ potentiometer นะ หรือเรียกสั้นๆนะฮะว่า pot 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 เพราะนั้นเนี่ยต่อไปนี้ผมจะเรียกว่า pot นะครับผม pot คืออะไรนะฮะ pot ก็คือ ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับ อันนี้คือชื่อคำแปลที่เป็นทางการ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ผมก็เอา ตัวจริงๆมันมาให้ดูด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวของ pot ของยี่ห้อโกโตะนะครับ Made in Japan ที่ของทาง ร้าน Siam Luthiers จำหน่ายอยู่นะตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ดีมากนะครับ ในเรื่องของ feel การหมุนอะไรต่างๆ นี่คือแบบ มันออกแบบมาสำหรับกีตาร์โดยเฉพาะนะฮะตัวนี้นะครับผมซึ่งมันจะมีวิธีการเรียกขาของมันอย่างนี้นะฮะคือเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ เนี่ยเราจะเห็นขาของมันถูกไหมอันนี้คือขาที่1นะครับ อันนี้คือขาที่2ขากลางฮะแล้วก็ขาที่3นะครับ pot จะมี3ขานะครับ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะฮะ เวลาที่มันไปติดในกีตาร์มันก็จะมีตัว dome knob นะครับเป็นเหมือนพลาสติกสีขาวก็คือปุ่มหมุนมันนะฮะ ครอบลงไปนะครับ ทีนี้สัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของมันเมื่อเราเอามาใส่ในวงจรเนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันทำความเข้าใจกับวงจรได้ง่ายขึ้น สัญลักษณ์มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับมันมี3ขานะครับ อันนี้ขา1นี่คือขาที่2นี่คือขาที่3นะครับ ทีนี้ไอความหมายของตัวเนี้ยมันคืออะไรนะฮะ คือตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคำแปลของมันก็คือตัวต้านทานแบบปรับค่าได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้ขาที่2เนี่ยมันคือขาที่มันจะมีการปรับค่านะครับ ปรับยังไงนะฮะโอเค ผมจะเขียนออกมารูปให้ดู อีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้ถ้าเกิดเราบิดสุดนะครับเปิดสุด เปิดสุด ตำแหน่งของขาที่2มันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ 1 2 3นี่นะอันนี้ก็กรณีที่เราเปิดสุดนะครับ ถ้าในกรณีที่เราใช้เป็น Volume ตรงนี้คือตำแหน่งที่ดังสุด ต่อไปปิดสุดนะฮะ ปิดสุดอันนี้ขา1เหมือนเดิมนะครับ ขา2มันจะอยู่บริเวณนี้ฮะ ตัวนี้ขา3นะครับ ถ้าตำแหน่งนี้ที่เปิดสุดก็คือขา1จะมาติดกับขา2นะครับปิดสุดขา1ขา2จะมาติดกับขา3ถ้าในรูปตรงนี้ก็คือ เราเปิดกลางๆเปิดเบอร์5นะครับมันก็จะอยู่กึ่งกลางตรงประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไอ้กึ่งกลางเนี่ยกับขวาซ้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกครับมันคือตัวต้านทานตัวต้านทานก็คือต้านไว้ไม่ให้มันไปได้สะดวกไปได้ง่ายนะครับพูดง่ายๆที่ถามว่ามันต้านอะไรนะ มันต้านอะไรมันคือมันต้านตัวกระแสไฟต้านตัวกระแสไฟฟ้านั่นแหละนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ไฟมันวิ่งมาจากบริเวณนี้ นะฮะอันนี้ มันก็จะพยายามไหล ถูกไหมฮะไหลไปในทางที่ ไหลไปในทาง ตรงนี้กับตรงนี้นะครับมันก็จะมีพูดง่ายคือมันมีทางออกสองทางนะครับมันมีทางออกสองทาง วิ่งไหลเข้ามา ออกทางนี้ก็ได้ออกทางนี้ก็ได้ ถามว่า มันจะเลือกออกทางไหนกระแสไฟนะครับ กระแสไฟก็เหมือนกับกระแสน้ำนะครับเหมือนกันมันก็จะเลือก วิ่งออกทางที่สะดวกมันก็จะออกมาก ทางที่ไม่ค่อยสะดวกมันก็จะออกน้อยนะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันคือตัวต้านทานถูกไหมฮะ ถ้าเราเอาท่อผมเรียกว่ามันเป็นท่อแล้วกันเอาท่อหนึ่งเอาท่อหนึ่งกับท่อสองเนี่ยมาจ่อกัน อย่างนี้นะ ในตำแหน่งที่เปิดสุดนะครับน้ำมันก็จะไหลอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะไหลออกนี้นะครับ ออกทางนี้เยอะเลยนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรต้านถูกไหมมันมาปุ๊บมันต่อตรงเลยออกไป แต่การที่มันจะมาออกขาสามเนี่ยมันถูกไอ้ตรงนี้ มันเหมือนเป็นรอยหยักๆต้านไว้นะครับมันก็จะออกขาสามสักนิดนึงอะไรอย่างนี้นิดเดียวนะฮะ โอเคไหมฮะ ในทางกลับกันถ้าตรงนี้ ก็เหมือนกันนะมันก็มีขาสองกับขาสามเหมือนกัน เวลากระแสวิ่งมาถูกต้านออกเข้าไปตรงนี้นะครับถูกต้านถูกต้านถูกต้าน แล้วก็ ขา3เนี่ยตรงนี้โดยปกติมันจะถูกต่อกับ ตัว ground นะครับซึ่ง ground เนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรมันยิ่งใหญ่มากพูดง่ายๆถ้ามาในลักษณะนี้ตำแหน่งแบบนี้เนี่ยมันจะไม่แทบจะไม่มีอะไรออกไปยังตรงนี้เลยมันจะไม่มีอะไร แทบจะตรงนี้ไฟที่ออกตรงนี้น้อยมากไฟเกือบทั้งหมดเนี่ยมันจะมาออกที่ ground หมดนะครับ ไหลลง ground แทบหมดตรงนี้แทบจะไม่มีเลยพูดง่ายๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ในทางที่ตำแหน่งตรงนี้ไฟมันจะไหลแทบจะตรงนี้หมดตรงนี้แทบจะไม่มีอะไรวิ่งออกไปนะครับผม ก็น่าจะเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าตัวของ ตัว pot เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอามันมาประยุกต์ใช้กับตัว วงจรกีตาร์นะครับ ผมว่าตัวนี้มาเหมือนเดิมนะครับ Pickup มีสายไฟ2เส้นนะ แล้วผมเอา pot ต่อเข้าไป ตรงนี้ผมก็ ต่อกับแจ็คเหมือนเดิมนะครับ1 2 3เสร็จแล้วครับ ก็คือตรงนี้ เป็นวงจรที่1 Pickup 1 Volume พูดง่ายๆนะครับทีนี้อธิบายตัววงจรนิดนึงนะครับ อย่างที่เรารู้นะฮะว่าไฟมันก็จะไหลอย่างนี้ถูกไหมฮะ ไหลออกไปนะครับ อย่างที่เรา รู้กันไปแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเราเปิดสุดเนี่ยขา2จะติดกับขา1ถูกไหมฮะ ไฟมันก็จะไหล มาอย่างนี้ ไปสู่แจ็ค ไปออกแอมนะครับ ถ้าเราเอาขา2ไปขา1นะคือตำแหน่งเปิดสุดเมื่อกี้นะครับ ไฟแทบจะทั้งหมดเนี่ยจะไหลไปตรงนี้เกือบหมดเลยออกไปนั่นก็คือตำแหน่งที่เราเปิด volume ที่เลข10นั่นเองนะครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดเราปิด volume 0นะครับมันก็เหมือนกับว่าเราเอาขา2มาแตะขา3นะครับ ไฟทั้งหมดที่วิ่งมาเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าขา3เนี่ยเขาจะต่อกับอะไรที่เรียกว่า ground ซึ่ง ground เนี่ยมันพูดง่ายคือมันใหญ่มาก มันก็จะดูดทุกอย่างนะครับไฟทุกอย่างเนี่ยลงไปในตัวของ ground นะครับทำให้ตรงนี้ไม่มีกระแสไฟออกไปนั่นก็คือเหมือนกับที่เราปิดตัว volume นั่นเองนะครับเป็นศูนย์มันก็จะเงียบกริบเลยไม่มีเสียงอะไรออกไปเพราะว่าตัวขา2มันถูกต่อลงไปที่ ground แล้วไฟทั้งหมดก็ไหลลง ground นะครับ เพราะนั้นอันนี้ จบแล้วนะครับสำหรับตัวของ วงจรที่เป็น1 Pickup 1 Volume นะครับ ทบทวนอีกครั้งนะฮะขา 1 ขา 2 ขา 3 ของตัว Volume นะครับ อันนี้ขา 1 ขา 2 ขา 3 นะฮะ ก็น่าจะครบถ้วนนะฮะตรงนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ ไดอะแกรม การต่อส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเราสามารถหาได้โดยทั่วไปแล้วล่ะในเว็บ See More Than Can เนี่ยคุณถ้าเพื่อนๆสมาชิกเปิดเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าวงจรเขามีเยอะมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มากกว่านั้นเนี่ยคือเราควรจะเข้าใจมันด้วยว่าที่มาที่ไปของมันเป็นยังไง เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถต่อยอดได้ นะครับ คือถ้าเราดูแค่เป็นไดอะแกรมแบบนั้นเนี่ยว่าอันไหนไปบัดกรีกับช่องไหนอะไรแค่นั้นเนี่ย มันอาจจะทำให้เราไม่เข้าใจในพื้นฐานนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ผมจะมาช่วยแชร์ประสบการณ์ที่ผมมีให้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาคุยกัน ให้มันลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ จนออกมาเป็นวงจรกีตาร์ที่สมบูรณ์แบบนะครับ